ไปแลกกันต่อนะครับที่ทางด้านของมทรกันบ้างศรีวิชัยนะครับวิทยาเขตนครศรีธรรมราชจัดงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหวังส่งเสริมพัฒนานวัตกรรมสู่ชุมชนสร้างแหล่งเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสร้างมูลค่าเพิ่ม Soft Power ครับ โดยที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับวิทยาเขตนครศรีธรรมราชที่ทุ่งใหญ่นายอภินันท์เผือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานเปิดงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสนะครับซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาและอาจารย์ได้นำองค์ความรู้และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆไปเผยแพร่บริการแก่ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับส่งเสริมพัฒนาและก็เผยแพร่ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมการเกษตรให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเป็นการส่งเสริม Soft Power ครับโดยการให้งานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์เป็นงานประจำปีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอทุ่งใหญ่นำการวิจัยและนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตภัณฑ์อาหารของชุมชนครับ
แล้วก็ภายในงานเขามีกิจกรรมกันหลากหลายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าอีเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านเกษตรด้านอุตสาหกรรมเกษตรด้านการให้บริการดูแลสุขภาพสัตว์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมไปถึงการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นค่ะการประชุมวิชาการระดับปริญญาบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรแห่งชาติครั้งที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมการเกษตรสู้เศรษฐกิจมูลค่าสูงอย่างยั่งยืนค่ะการนำเสนอผลงานในสาขาต่างๆรวมไปถึงการจัดกิจกรรมการประกวดนวัตกรรมการเกษตรกิจกรรมแบบจำลองของการถ่ายทอดเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มการจัดนิทรรศการของหน่วยงานค่ะถ่ายทอดแล้วก็การฝึกอบรมอาชีพด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรนะคะเราฟังเสียงของท่านศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ธัญรสเลยค่ะ
มีงานหลายรูปแบบด้วยกันที่มหาวิทยาลัยไปทำร่วมกับทางชุมชนนะครับแล้วก็เอามาจัดในเรื่องของนิทรรศการ เพราะฉะนั้นผลผลิตเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการต่อยอดโดยเฉพาะการนำเอาผลิตภัณฑ์มา แล้วก็มหาวิทยาลัยมีโครงการในเรื่องของการคัดในเรื่องของผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการผลักดันไปสู่ช่องทางของการตลาดในอนาคตเพื่อเป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนที่มหาวิทยาลัยเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆทางด้านของการเกษตรเพื่อที่จะยกระดับ มาตรฐานสินค้าเหล่านี้ หลังจากที่ ได้รับผลกระทบจากโควิด
อ่านะคะตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็ให้ความสำคัญที่ไหนมีของดีก็ยกมาให้เป็น Soft Power กันเลยเป็นบอกเรียงนะคะ
ครับ